วันนี้แถมอีกคลิปหนึ่งคลิปเล็กๆนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป น้ำหมัก จุลินทรีย์ กับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็มีส่วนผสม ทั้ง นมเปรี้ยวนะครับ M150 แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไป ทั้ง 5-6 อย่างรวมทั้ง ดินที่เป็นขี้วัวนะครับ ขณะนี้มันอยู่ ในถังที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมจะหลังจากนี้ ผมก็สามารถที่จะ ใส่ในขวด นะครับ ในขวดท่านดู เห็นไหมครับ ไม่ยากท่านก็ เอาฝา ไปลนไฟหน่อย แล้วก็เอาตาปูแหลมๆทิ่มให้มัน ยื่นออกมา ท่านดูในคลิป Google ก็ได้ก็สอน แล้วก็ตัดปากให้มันเป็นรูหน่อย ก็ทำเป็นขวดสำหรับหยดน้ำหมัก ได้ ก็ใส่ขวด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 นะครับ เวลาเราลดต้นใหญ่ เราใส่ต้นใหญ่ก็ขวดใหญ่ไป ต้นเล็กๆก็ขวดเล็กๆนี่ครับเห็นไหม ไม่ยากครับไม่ยากทำได้ตัวเองได้ครับ นะครับ อันนี้แถมครับ ขอบคุณครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตามธรรมเนียมส่งเสริมกันครับ ขอบคุณครับ